สนับสนุนโดย แอดไว มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ วันนี้ IT CITY Online ครับ ได้มีสิ่งพิเศษมาบอกกันอีกครั้งหนึ่ง โดยรวมสินค้า ไอ ที สำหรับนักช็อปนักท่องโซเชียลมีเดียสุดๆครับ บนโลกของธุรกิจโซเชียลมีเดียกระแสการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์กำลังฟูเฟื่อง และมีการแข่งขันกันค่อนข้างสูง เว็บไซต์การให้บริการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์มีให้บริการเลือกสรรมากมายสำหรับสินค้า ไอ ที บนโลกธุรกิจออนไลน์นะครับ เริ่มมีการแข่งขันกันอย่างต่อเนื่องจากพื้นที่ร้านค้าทำเลทองในห้างสรรพสินค้าชั้นนำถูกปรับแต่งวางขายบนหน้าเว็บไซต์ในราคาพิเศษยิ่งกว่า พร้อมโปรโมชั่นแหวกแนวเพื่อให้ดึงดูดใจกับผู้บริโภคครับ หันมาสั่งซื้อสินค้าออนไลน์กันมากขึ้นนั่นเองสำหรับในวงการธุรกิจค้าปลีกไอทีครับ IT CITY ผู้ค้าปลีกที่คร่ำหวอดในวงการค้าปลีกไอทีมากกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยได้รุกธุรกิจเพื่อให้บริการลูกค้าในการสั่งซื้อสินค้าไอทีออนไลน์ในชื่อของ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอทีซิตี้ออนไลน์ ดอท คอม รวมถึงสอบถามรายละเอียดสินค้าการขนส่งสินค้าหรือการรับประกัน อัปเดตข่าวสารด้านสินค้าไอทีได้อย่างต่อเนื่องครับ สินค้าที่นำมาจำหน่ายจะเกี่ยวข้องกับสินค้าประเภทอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ notebook สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ปรินเตอร์ สแกนเนอร์ รวมไปถึงอุปกรณ์ด้านไอทีทุกประเภท และเป็นเว็บไซต์ที่จดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ในนามบริษัท IT CITY จำกัดมหาชน ซึ่งมีการดำเนินการธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ จุดประสงค์หลักก็คือการบริการลูกค้าให้ได้รับความสะดวกในการสั่งซื้อสินค้าหลากหลายประเภท ทั้งข้อมูลข่าวสาร วิธีการชำระเงินหรือว่าการขนส่งสินค้านอกจากนี้ยังมีสินค้าไอทีให้เลือกมากกว่า สองพันห้าร้อย รายการ พร้อมกับบริการที่ได้มาตรฐานผ่านทางเว็บไซต์ที่มีข้อมูลสินค้าประกอบการพิจารณาครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอทีซิตี้ออนไลน์ ดอท คอม ได้เลย รายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ สอง หก ห้า หก ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ครับ เข้าไปที่ IT CITY Call Center ได้ตลอดนะฮะ กด Subscribe NotebookSPEC ที วี ใน YouTube กันเยอะๆด้วยครับ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆอย่างนี้ สวัสดีครับ